เอ้าสวัสดีครับ
ทางไลน์
อ๋อ
เมฆอยากถวายปัจจัย
โอ้
พาเพิ่นมาหาหมอคือกันค่ะมื้อนี้
นี่ บ่เพิ่นเป็นหยังอะน่ะ
เพิ่นเป็นเกี่ยวกับระบบประสาทค่ะ
อ๋อ
ถวายปัจจัยที่เห็นคลิป
สาธุเด้อนบนบมือเอานะเพิ่นนี่เด้อ โดย <laughs>
แรงเด้อให้จู
อืม สาธุ
นาหน่อย
ให้อยู่ดีมีแรงเดินทางปลอดภัยเด้ออายุมั่นขวัญยืนให้แม่น้อยปลอดภัยเด้อสาธุ
นาหายนะ
อืมเอาหับหับไว้หับไว้ โดย <laughs> โอ้ยมา อุ้ย ขอโทษได้นะ โอ้ย มันคือว่าลงกับโคยมันมีแรงดันวะลงมาเก่งนี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสู่คนเนาะ บ่ว่าจะอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าตื่นมาเช้ามา เอาแล้วบาทที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็หันหันหวนหวนเข้าไปพุ่นแล้ว อ่าคือเก่าโรงพยาบาลคือเก่า
ไปดี สบายดี
โดยพี่น้องเลย อ่าพักอยู่หมองเก่าหมองเดิมเนาะ
โรงแรมอันซันลากุน่ะ
อ่า
กูน่า
อันซันลากุนะเพราะเนาะเห็นเนาะป้ายเพิ่นก็เป็นธงผมบ่ได้โครดิ อ่า
อันเข้ามาอันชั้นนี่หลอกไม่เนาะ
อันชันดอกอันเดเล่เด้
ซันแต้มหนวดลูกหนวดเต้าออกลาย
อ่า เอ้า เพิ่นเพิ่นก็มีสัญลักษณ์อันอันน้ำน้ำกินอันเดเล่เด้กับน้ำอันชันก็มีตลอด
นี่นะมีหอดดอกมันไปแล้ว
อืมไอ้เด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 ้ดอกมัน
ดูว่าให้กิน
อ่าต้องมี
นี่นะ อย่าไปเฮ็ดนี่นะข่อยท่านี่นะล้ามเบิดนี่นะ
เป็นยัง
หนวด
โอ้ยไปอยาก
บ่
เอาหนวด
ได้อยู่เห็นออก
จะทาบ่
อ่า ไงทั้งข้าวทั้งกิน
เพราะข่อยท่าอยู่
มันมันมอกมันออกบ่เอาเอาดอกอันชันนะเอาเลยคอยได้จากใช่นี่มันให้มันงี้ๆนะ
อ๋อ บ่มันบ่ทันแล้ววะนี่
ให้ให้ให้มันออกมาเพียงๆหน่อย
นี่นะ
คอยคอยอยากได้ไปสิ
ลามเลยข่อยติดกันได้แล้วทำไมยาวๆนะ
โอ้ยเอาโอ้สบายดีเด้อน้องเด้อสบายดีเด้ออ้ายเด้อ มันคือแดงแห้งแท้บัด โอ้ยเนาะ
ใจนั่นอยู่ได้เมื่อเช้านี่ก็ว่าเตียงกัน
หืม
ใจเพิ่นเก็บเพิ่มเพิ่นปรับ
เพิ่มยังนะ
เพิ่นปรับได้เพราะว่าเลือดน้องเพิ่นสึกขาด
เลือดย่อยใช่ผ่าบ่เออ
แม่น ลืมบอกน้องเพิ่นพี่น้องไงยามรับยามนอนเป็นผ้าขาวเนาะ
อืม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 
เอ่อเฮาลืมมาให้เอาน้องเพิ่นเอา
เอาเอาแนวห้อง
เอาแพรเอาหยังห้องนะ
อืมอืมเลือดมันย่อยใช่ผ่าไป
เออแต่บ่เป็นหยังดอกซ้ำนั่นเนาะธรรมดาแหละเพิ่นปรับเล็กๆน้อยๆเท่าไหร่ว่าจันสองร้อยบาท
อืม
เอาค่า
เออ
เลือดถึกเพิ่นเนาะ
ไปไปจากกินนี้มันดีมันเศร้าดอกไป ไปห้องหมอพุ่นแหละไปเบิ่ง พี่น้องเลยเพราะว่า
ใกล้ฮอดเวลาแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้แล้วเนาะนัด
อืม
บ่ายโมงหมอนัด
รุ่นน้ำกันพี่น้องเลยหมอเพิ่นสิว่าแนวใด
รุ่นเบิ่ง
เพราะว่า มือนี่ได้เป็นมือหมอที่
ใส่ ผลตรวจ
ตัดสินนะนะก็บ่ได้กะ ว่ามันเป็นหยังเนาะ อ่ามื้อนั้นน่ะมากวดซื่อ
เอาข้างหลังไว้ก่อน
เจ้าเด้อ
ดังไว้ไอ้
นี่งัดงัดขึ้นรถได้
มาขึ้นรถ
เออมันสิเป็นหยังนี่
อันว่าเจ้าด้วยเนาะ
เลยให้อันว่าคุณเป็น
เออ
ว่ารถ
คิดนั้นคิดนั้นจะปิดของเรา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเนาะ
มื้อหน้าเราสิติดป้ายใส่
ฮะ
กรุณาปิดเบาๆ
ใส่น้ำใส่น้ำ
เอามากับพ่อเราส่ง
โอ้ยกระเป๋าเพิ่น เมื่อยเลย
ไม่ได้เนาะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งแล้วปิดกัน
โอเค
เออปล่อยให้มันลงเอง เออเฮารถใส่ยันบ่เข้า <laughs> ยุ่นมือ คุยเยรถ มามาเนาะ อืมไปไปไป อ่า อ่าโอเค อนุเมฆนั่งนี่บ่ไปไปนั่งนี่ก็ได้
เยี่ยมเนาะ
อืม
รู้จักเปิดประตู
โอเค ไป ไปเดินทาง
โอ้โหเนาะ
โรงพยาบาลเลยนะ
โรงพยาบาล
เอาโรงพยาบาลเลยไปรอ
ต้อง ไปรอ
รอ
หมอ
ให้หมอรอบ่ได้ได้เพิ่นเลื่อนได้พี่น้องเลย
อืม
ต้องไปรอหมอเนาะ
มันต้องไปรอแหล้ว เพิ่นนัดบ่ายโมงกะเราต้องประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งๆนะไป
ชอกหาว่าใบนัดเพิ่นก็เด้อบาดลืมแล้วจัก
อืม
งอย
เย้เอายังอยู่
เดี๋ยวนะ
ลืมไปนัดหันปะเฮ
นัดหมอเพิ่นเนาะเพิ่นนัดบ่ายโมงสิบนาทีเด้อ
อ่า ได้ เอ่อให้กับเข้าประมาณจักเที่ยงครึ่งก็ได้
แม่นแม่น
อ่า
ไป
เปิดรอ
เป็นบ่ายรอท่า
แต่ยังใครอยู่พี่น้องในช่วงบ่ายนี่คนสิบ่หลาย อ่าเพราะว่าคนสิมักหลายตอนเช้าโรงพยาบาล
นี่
อืม ตอนบ่ายนี่บ่ค่อยหลายปานใด <coughs> ป้าโตปะกลุ่มชุ่มเย็นนั่น ฝน
อากาศดีเนาะ
อากาศดีเนาะวันนี้
อ่าฝนตกมากับกกไม้ ต้นไม้เขียวชุ่ม
อากาศดีขอให้มีข่าวดีแล้วกันเด้อพี่น้อง
โดย
เออเนาะเกี่ยวกับน้องเพิ่น
ก็หวังว่าจังซั่นเนาะ เฮามาบุกบันมาเมื่อยๆนี่ก็จะ ให้น้องเพิ่นดีเพิ่นเศร้าแหละพี่น้อง อ่า ก็ขอให้ มีข่าวดี ในใดก็ให้มันเศร้าไวๆ น้องเพิ่นก็คือสิทรมานหลาย ขนาดเฮาเจ็บเล็กๆน้อยๆนี่นะ
อืมอยู่ตัดป่า
ก็ยังอยู่ยาก
เอ
ไปพี่น้องเลยเนาะ อ่าเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลแล้ว
เดี๋ยวนี้เลยบ่
แม่นแม่นแม่นเลี้ยวเลี้ยวซ้าย มาเรื่อยจนจนลึ่งนั่นเลย
จักเพิ่น
จนชักเลย
ว่าบ่ได้จักเลยบ่เตียง
เอาเจ้าก็มาทำเถื่อดิ
ทางเป็นห้องเลยมาดิ
ข้างหลังคือแม่บ่บ่โรงพยาบาลบ่
เบิด
ผู้เมนบัดที่โว้ยขี่รถบนมือยังบ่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 ฮอบ
ไป
บ่ยาวเว้ย
พวก
กว้างอยู่นี่ไร
ศึกษาโรงเรียนอยู่ในนี่
มันโรงเรียนหม่องเลยว่าฝึกหัดมันยังอยู่ในนี่เบิดเลย ในมีบุที่
ไป ขายเล่มแน่
เออมันนี่ มองบบุญขายกระเล่มปีกนั่น เห็นรถแล้วจนจิเพ เอาไปเบิ่งว่าในคลิปคลิปบอรี่บอก คุย พอข้าเล่นตาเขียว
มันบ่ค่าตายเกี่ยว
แล้วจอบบ่
เล่มเจาะเล่มเผา
อ้าว
อ๋อนี่พี่น้องเอ้ยมึงแน่ลานจอดรถเฉพาะมงจอดรถด้วยใช่ได้นี่
โซนเดียวได้นี่
ทีนี้ก็โซนฟังเดียวชื่อได้นี่
โซนพังผู้หลังเงินทัญญกรรมผู้เนาะ
แม่นปู
เรื่องกัน
นี่ก็ให้ปูจอดใช้ไล่อยู่ คือ
โอ้อยู่นี่
คือชิบุมีระคมราคานี่ จอดเกลื่อนอยู่ เต็มเด้คันแบบเป็นละ ตรงไปอีกแล้วก็เลี้ยวขวา
หน้าใหม่ๆเนาะหน้า
เดี๋ยวบัวบุตร
ฮะ เลี้ยวขวานี่แล้วมึงมึงมึงเขาจอดนี่ดิ
เขาจอดเลยบ่
แม่น แล้วก็จะไปชงมันก็คือเก่าหั่นแหล้ว
ย่างไป
บ่ย่างไปก็ได้
ลัดลัดเอา
ไปจอดมองเขาจอดมันนั่นแหละแล้วเขาย่างข้ามไปนี่
เก้าบ่
เก่ามึงเดิม
แล้วแต่มันสิ สถานการณ์
มีหมูจอดบ่
สิมีหมองจอดบ่
อันนี้โชว์หนึ่งได้บ่ยาวไว้ฟังพุ่นนะเมนหอบเบิด ลานจอดรถนะ
เออ ใช้ปาก
ค่อย ค่อยสิสิจอดให้อยู่นี่
มาพี่น้องเลยวันนี้มุ้ยมองจอดรถก็เลยให้อ้ายเพิ่นวนมา อ่าส่ง แต่เฮาอยู่โรงพยาบาลเนาะแล้วก็ ให้เราหาหม่องจอดรถจอดล่าง อ่า ย่างเบิ่งคือใกล้อยู่กับย่างก็มิ่งมิ่งเติบอยู่ได้พี่น้องเนาะ วนเข้าไปส่งหม่องเก่าพวกได้
เตรียมเตรียมเด้อเตรียมเครื่องมือเด้อ
เตรียมเด้อเตรียมเด้อฮุบพึกรถเด้อ
มือเราได้
อ่า
รถหลายไหน
ว่าบ่เห็นได้กัน
ก่อน
จอดได้ ไม่เกิน สิบนาที
โอ้บ่ได้
บ่ได้บ่ ว่าเอาเอง บ่ซาไปจอดอาคารมื้อนั้นไปเอาเอาประเดกน้ำเมคนหนึ่ง เพิ่นบอกว่าจอดไล่ไม่เกินสิบนาที เส้น เส้นเหลือง อ่าม่องเก่า ม่องเก่าม่องเดิมพี่น้องนี่เนาะ อ่า ตึกคณะแพทยศาสตร์
เอาไปนั่งรอก็สิไปนั่งรอหม้องมัน
จุดเริ่มต้น
อ่าจุดล่าสุดนั่นแหละเนาะ
แม่นแม่น
จุดที่เราถามมันว่าแพทย์เพิ่นล่าสุดนั่นแหละ
อืม มีแต่เอาเอาเอาไปยื่นแล้ว อ่า
ตาจุดอิหยังเพิ่นเอิ้นตา ศูนย์อิหยังก็
จักขุบ่
จักจักสุ
จักสุ เด็ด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 เอาอยู่นี่เลยบ่ไอ้หัน
สิเอาเด้อสิเอาเลยเด้อ
ไป
ไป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 
เอา
ไป
มามามาน้องมา อ่าโธ่พี่น้องเลย
ไป
อ่ามีแต่ ไปไปเซเว่นก่อนบ่ ไปหาชื่อผ้าอัดปากก่อนนะ
ไปไปได้ยังเวลายังหลายอยู่เนาะ
แม่นไปเอาผ้าอัดปากก่อนไป ไปพี่น้องเอ้ยเอามาซื้อผ้าอัดปากก่อน อ่าเพราะว่า บ่ได้ซื้อมา อ่าอยู่ถามบ่เตียงเอารถมากับมีอยู่ในรถเนาะอันนี้มัน ไม่ได้ซื้อเลย
แมส
อ่าเถอะ มีแต่แนวกินแนวอยากบัดนะ
กินพอกินเนาะ
อืม
ปากมันไม่ไว้นะเนาะ
จังหวะนั่นแหละไปไปอยู่ทางใดได้ผ่าอัดปงอัดปะ อ่าเจ้า คนหลายดี ใช้เฮยอยู่ใช้เฮย
อุ้ยอาจปากวะ
หน้าเคาน์เตอร์ผมบอก
เข้าหน้าเคาน์เตอร์กูได้แต่เก่า
เคาน์เตอร์ มีแต่โซฟีแบบกระซับนะ
เดี๋ยวตัวพี่กับพักกัน นี่นะ
<laughs> กองกองกองพีเอ็มสองจุดห้า อ่ะแป๊บหนึ่งก็ได้มันคนหลาย มา โอ้ย ใส่ ของค่อย
ถ้าพี่ตากบ่บ่เจ็บ
ผ้าผ้าปะ
แม่นแล้วนี่
ฮะ
แม่น
ไปเอาสองเท่านี่ น้ำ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 
ใส่กระใส่กระเป๋าไว้
เลยยันยันบัญญา ผ้าอัดปาก ใช้อันละอันบ่เฮ้ย
นั่นบอก
ฮะ
อะไร
ฮะอันเดียวพ่อ
อะไรแม่
อ่า
มันบ่มีหลาย
พ่ออยู่บ่บาท
พออยู่เอามาแปดอัน
นี่เอาเอาเอาตัวนี้
เห็นบ่
เมีย
สี่อัน
เดี๋ยวอะไร เอ้ย
คิดไว้คิดไว้
ให้ให้ผัวเจ้านะ
น้ำก็กินแล้วก็เอาไว้ ใส่กระเป๋าไว้
อืม
จังบ่นักบ่สิ
จะนั่งรอจักหน่อยเนาะ เพราะว่า ท่านได้เที่ยงใช่มั้งบ่เที่ยงแล้วบ่
กำลัง
อืม จักเที่ยงครึ่งก็
แล้วไป
ลง
กันไปพุ่นก็ได้นั่ง
ไปยื่นยื่นลงทะเบียนถาม
ไปนั่งอยู่และรออยู่ จักสุกพุ่นละ
อืม เดี๋ยวนะเข้าไปพูดแล้วมันถ่ายคลิปบ่ได้ จังมุงเออเออพอดีละจังหน่อยจังหน่อย
สองนาฬิกา
อ๋อขักนี่ดิ
หายใจบอกแล้วเตียง
เนาะหายใจบ่ออกเลยแบบนี้
เออมีฟองอยู่
<laughs>
เจ้าเสียงสวัสดีค่ะพอดีทักหาทางไลน์
เอ้าสวัสดีครับ
พอดีแม่เพิ่นอยากถวายปัจจัย
อ๋อ โอ้
พาเพิ่นมาหาหมอคือกันค่ะมื้อนี้
นี่ บ่เพิ่นเป็นหยังอะน่ะ
เพิ่นเป็นเกี่ยวกับระบบประสาทค่ะ
อ๋อ
ก็เลยรอรออาจารย์หมอบาย
ครับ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 
เพิ่นอยากถวายปัจจัยเพิ่นเห็นคลิป
สาธุเด้อเนาะ อันนี้
ค่ะถวาย
ให้ให้
เป็น จากในซอยเป็นปัจจัยนิดหน่อยค่ะที่เพิ่นบิณฑบาตได้มากก็เลยอยาก
ให้ให้ให้ ให้ซอยซอย
ซอยพี่นางเนี่ย
อ๋อซอยพี่หน้านี่เนาะสาธุ อันลงลงมาลงมา อ่าอันยื่นยื่นให้เพิ่นได้ก็ได้ อ่านบนบมือเอานะเพิ่นนี่เด้อ โดย
ดีมีแฮงเด้อให้จู
<laughs> อืม
ให้พรหน่อยให้พรพี่นาหน่อย
สาธุ
ให้อยู่ดีมีแฮงเดินทางปลอดภัยเด้ออายุมั่นขวัญยืนให้แม่น้อยปลอดภัยเด้อสาธุ
ให้พี่นาหายนะ
อืมเอาหับหับไว้หับไว้ โดย <laughs> ขอบพระคุณหลายๆเด้
เพิ่นไปรักษาโรงพยาบาลมาสิบปีที่กรุงเทพค่ะ
อ โอ้เพิ่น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 เป็นหยัง
พอดีมาอยู่ขอนแก่น เกี่ยวกับระบบประสาทค่ะเกี่ยวกับสมองก็เลย
อ๋อ
ย้ายมารักษาขอนแก่นมาเดินเรื่องมื้อนี้แล้ว
บ่ครับ
รอพบอาจารย์หมอบายทักหาในไลน์อยู่บ่ทันเห็นอ่าน
อ๋อ <laughs> ครับผม
เลยพาเพิ่นไปสันเพลก่อนค่ะบ่ทันได้สัน
อ๋อ
ค่ะ ค่ะคุณแม่ค่ะ
อ๋อ
พอดีเปิดคลิปให้เบิ่งเพิ่นคือสงสารเบิ่งบ่จบซ้ำนั่งรถมาปิดได้ไหมแม่สงสารพี่เขา
โอ้ยเนาะ อ่า
ขออนุญาต
อ่ะโอเค
ค่ะมาหาหมอค่ะเพิ่นเป็นเกี่ยวกับระบบส่วนกลางอักเสบค่ะเป็นระบบประสาท ค่ะปกติรักษาที่กรุงเทพสิบปีแล้วค่ะแต่ก็เลยมาอยู่ขอนแก่นก็เลยขอกลับมาที่ขอนแก่น
อืม อ๋อ
ไม่ค่ะรู้เรื่องทุกอย่างค่ะแต่เป็นเกี่ยวกับกดภูมิคือเพิ่นไม่โตเพิ่นอายุสามขวบแล้วนะเอ้ยสามขวบแล้วนะคะนี่ ใช่ค่ะเป็นเกี่ยวกับระบบยาเขาไม่ก็เลยเป็น อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ อยู่อันนี้อยู่น้ำพองค่ะวัดหนองกุง
ครับนมัสการเด้อเนน
ติดตามอยู่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ <laughs> ครับ <laughs> เอาพี่น้องเห็นเนาะนินเพิ่นมา
ร่วมทำบุญเนาะ
แม่แม่น ถวาย อ่า มาทำบุญซอยน้องหน้าเนาะ อืมพี่น้องเลย เพิ่นก็ป่วยคือกันนะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังอยากเฮ็ดบุญเนาะ เอาพี่น้องเลย อ่าเพิ่นก็ป่วยเกี่ยวกับประสาท ว่าซั่น <sighs> ไปซั่นมีแต่เฮาก็ สิพาทั้งน้องหน้าเข้าไปนะ อ่าหาหมอก่อนพี่น้องเลยเนาะ อ่าเดี๋ยว หมอ มีไส ออกมาว่าแนวใดก็เดี๋ยวสิมาแจ้งให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องได้ครับมาฮู้นำกันเนาะ มื้อนี้แหละสิเป็นมื้อฮู้ผลพี่น้องเลย อ่าเพิ่นสิบอกว่าเป็นหยังเป็นหยัง รักษาแบบใดอ่ารักษาได้หรือรักษาบ่ได้ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไป อ่าน้องนะไปไป
มาก็นั่งถ่ายอยู่เพิ่นว่าโซนจักษุเนาะ
เป็น โดยโดยโดย ไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิถ่ายอ่าคลิปเป็นบางช่วงบางตอนให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่ามันอยู่ห้องหมอก็ชุลมุนวุ่นวายนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวมีความคืบหน้าจังใดก็บ่เตียงสิมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้รับได้ฮู้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ พาน้องหน้าเพิ่น เข้าไปอ่าฟังผลกวดตั้งแต่มื้อนั้นก่อนบัดนี้เนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตาม รับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณามื้อนี้ บ่เตียงก็อยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงว่าเกีย
<laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอฟ ซี เลย
อ๋อ
ตัวยงเลย เอฟ ซี ตัวยง
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับมาหาหมอบ่ครับ อ๋อครับผมครับผม
อ่าผ้า ผ้าเพิ่นนั่นตานั่นมาบ่
อ่าแม่นแม่นครับ
โอ้
อ่าเพิ่นกำลังเข้าไปหมอนัดตอนบ่ายช่วงบ่าย <laughs> จ้าขอบคุณหลายๆครับผมจ้า <laughs> ไปพี่น้องให้พอเตียงก็เดี๋ยวเข้าตามเข้าไปอ่า หาน้องหน้าก่อนเนาะเดี๋ยวไปฟังผลน้องกันว่าเป็นหมอสิว่าแนวใด เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟังตอนต่อไปเนาะแต่ละคลิปนี้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีไป